ขึ้นลงจากอุทยานนะครับ โอ้ กี้กี้ กี้ กี้ ฮะ ปลิว ปลิวด้วย ขนม น่ากินขนม โอ้ โอ้ย
นะครับสวยงามนะด้านล่างเนาะ นะบริเวณด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆลงเรื่อยๆครับลงเรื่อยๆนะในช่วงของทางลงเขาลาดชันตรงนี้นะครับ
โอ้ย
นู่นนะครับไกลๆข้างหน้าสุดนั่นก็คือพระธาตุชัยภูมินะครับมองเห็นแต่ไกลๆนู่นนะครับนะที่มีวัดมีเจดีย์อยู่ด้านนู้นนะครับที่เรากำลังจะไปเนี่ยนะครับนะ แล้วก็เขื่อนลำปะทาวครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับนะเข็มสั้น 11 นาฬิกาตอนนี้นะครับ นี่คือเขื่อนลำปะทาวนะ เดี๋ยวถ้าไปยืนที่พระธาตุชัยภูมิท่านก็จะเห็นตรงบริเวณด้านนี้เช่นเดียวกันนะครับตรงอุทยานแห่งชาติภูแลนคาตรงนี้นะครับ
มันหนาวเย็นเป็นไข้ ที่ไรที่ราบวน สิ้นตะวัน สวงสันจาบันรันจวนเห็นลางครบลางร่างลวนให้โวดวนส่วนเศร้า สิ้น แสง สิ้นสีสลบแดงแสงแทนใจเรา สายันเลื่อมเงา ลบลางสลางสลาว จากห่วงหาวกล่าวใจ ฟ้าแดง ฟ้าแดงพันแต่เปลี่ยนแปลงแปลงไป ตราบอาสันฉันยังฝัน